ท้าพิสูจน์ดาราเบิร์สเนตคอลลาเจนผสมแป้งหรือไม่ วันนี้เราจะมาทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์เล็กๆให้กับทุกคนได้ดูกันเลยนะคะว่าดาราเบิร์สเนตคอลลาเจนของเรานั้นผสมแป้งไหม บอกก่อนว่ารีวิวนี้ทำจริงไม่มีจกตานะคะ เราจะทำการเปรียบเทียบค่ะ ฝั่งแรกเราจะทำการใส่นะคะ แป้งค่ะ ลงไปค่ะทุกคน และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะทำการใส่นะคะดาราเบิร์สเนตคอลลาเจนค่ะ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าไม่ผสมแป้งอย่างแน่นอน เราจะมารู้กันในรีวิวนี้แหละทุกคนจ๋าว่าจกตาหรือเปล่า บอกก่อนว่าการทดลองนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครูชีก็ไม่เคยลองทำมาก่อนนะทุกคน เรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ โดยวิธีการเนี่ยเราจะต้องคนทั้ง2แก้วนะคะ ให้มันละลายเข้ากันดีค่ะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันดีทุกอย่างเลย แล้วครูชีเนี่ยจะทำการทดลองโดยการหยดเบตาดีนลงไปนะคะ ซึ่งเบตาดีนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเขาใช้สำหรับนะคะการดูเลยว่าสารอาหารนั้นนะคะมีการผสมแป้งหรือไม่ ถ้ามาผสมแป้งมันจะกลายเป็นสีม่วงสีน้ำตาลค่ะอ่ะ มาเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ เราจะหยดเบตาดีนเนี่ยไปแก้วฝั่งที่มีแป้งก่อน ทุกคนเห็นไหมจ๊ะ สังเกตเห็นไหมโอ้โห เปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยค่ะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนแสดงว่าผสมแป้งมาดูกันนะคะ ผลปรากฏว่านะคะคอลลาเจนแบรนด์ดาราของเรานะคะ ไม่ผสมแป้งนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นผ่านจ้ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะสำหรับดาราเบิร์สเนตคอลลาเจนขนาด 210,000 มิลลิกรัมนะสามารถทานได้ใน 42 วันด้วยกันนะคะ ละลายง่ายทานง่ายไม่มีกลิ่นคาวค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ 1 กระปุกจากราคาปกติ 1,590 บาท เหลือเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น และเรายังแถมนะคะดาราออเรนซีไปให้ถึง 10 ซอง มูลค่า 490 บาทอีกด้วยบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลย และนอกจากนั้นนะโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคมนี้ซื้อ 2 แถม 2 จัดส่งฟรีในราคา 1,900 บาทเท่านั้นจ้า สนใจรีบจับจองด่วนๆที่ตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะ